สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว CHULEERUT CHUPRASOOT รหัสประจำตัวนักศึกษา 5681103001 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเรื่องเทคนิคการใช้กระดานดำค่ะ อันดับแรกนะคะ ควรลบกระดานให้สะอาดก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้เขียนเนื้อหาได้สะดวกนะคะ 2นะคะ ควรแบ่งกระดานออกเป็น2ส่วนให้เท่ากันนะคะ สมมุติถ้ามีเนื้อหานะคะ ควรเขียนเนื้อหาไว้ตรงกลางค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่างการคูณค่ะ แล้วก็ควรเขียนจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็ควรเขียนเนื้อหาที่สำคัญไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ควรเน้นค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นหัวข้อที่ชัดเจนนะคะ ตัวอย่างนะคะ 2คูณ1ได้2นะคะ2คูณ2ได้4ค่ะ ที่เป็นคำตอบนะคะ เราควรเน้นค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนได้เข้าใจนะคะ ว่านี่คือคำตอบค่ะ มาอีกข้อนึงนะคะ8คูณ2ได้16ค่ะ ถ้าเราจะใส่เลข1เราควรที่ส่วนข้างหน้านะคะ2คูณ2ได้4ค่ะ แล้วบวก1เป็น5ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ที่เป็นคำตอบควรจะเน้นค่ะ สมมติถ้าเราจะสอนเรื่องใหม่นะคะ เราควรลบกระดานให้สะอาดค่ะ ขอบคุณค่ะ